สวัสดีครับผมชาปปี้และนี่คือ Social What นะครับผมกลับมาแล้วกับวันนี้นะครับ แล้ววันนี้ครับมีเรื่องราวนะครับที่อาจจะเป็นควันหลงนะครับสำหรับเรื่องราวของบัตรคอนเสิร์ตจัสตินบีเบอร์ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าขายหมดเกลี้ยงนะครับ โดยราคานะครับบัตร resale ตอนนี้พุ่งไปที่ สามสิบเจ็ด ล้านบาท แต่ผมมาทำเรื่องราวนี้ทำไม ผมมาทำเรื่องราวนี้เพราะผมอยากจะบอกว่าบัตรมันแพงมากนะครับผมก็คือมันมีข่าวสคบนะครับชี้อัพขายตั๋วจัสตินบีเบอร์ราคา สามสิบเจ็ด ล้านไม่ผิด สำหรับตั๋วคอนเสิร์ตจัสตินบีเบอร์ครับ Justin World Tour Bangkok นะครับที่จะมาแสดงในวันที่ หก พฤศจิกายนนี้ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับโดยบัตรจริงๆแล้วเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาท จนถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท หลังจากเปิดจำหน่ายนะครับเพียงชั่วโมงเดียวนะครับบัตรก็เกลี้ยงหมดในพริบตานะครับและก็เป็นกระแสในโลกโซเชียลมากๆบางคนก็เอาพระมาห้อยบางคนก็แบบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอให้กดได้นะแต่หลังจากนั้นนะครับก็มีหลายคนที่แบบพลาดท่ากดไม่ได้นะครับรวมไปถึงไมค์เน็ตก็กดไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เน็ตก็กดไม่ได้เน็ตเนี่ยให้คนทั้งออฟฟิศช่วยกันกดเลย
วันนี้คอมทุกเครื่องที่ออฟฟิศเปิดจองคิวที่จะไปดูจัสตินบีเบอร์เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องไปให้ได้นี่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 เขาคิวเขาคิวทุกคนเลยนะครับ ต้องไปให้ได้ครับ
ก็ยังไม่ได้นะครับขนาดคอมราคาเป็นแบบหลายแสนนี่ยังกดไม่ได้อินเทอร์เน็ตแบบเร็วจีก็ยังไม่ได้นะครับและตอนนี้ครับราคาตั๋วครับพุ่งขึ้นสูงหลายเท่าตัวมากๆโดยคนที่ขายส่วนใหญ่จะอยู่ในแพลตฟอร์ม ไอ จี และ Twitter นะครับก็คือมันคือ resale นั่นเองก็คือเขาซื้อได้เขากดได้เขามาขายใหม่นะครับและส่วนมากจะยังไม่ยอมเปิดราคาส่วนถ้าใครอยากได้ต้องทักแชทไปคุยส่วนตัวซึ่งก็มีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งนะครับได้แชทไปถามปรากฏว่าราคาตั๋วนะครับจาก เจ็ดพันห้าร้อย ขายต่อในราคา สามหมื่นห้าพัน บาทอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อไปตรวจสอบที่เว็บไซต์ครับที่ให้บริการช่องขายตั๋วพบว่ามีการเปิดขายราคาเริ่มต้นที่ เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาทขายสูงสุดถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาทและหนักกว่านั้นคือมีราคา สามสิบเจ็ด ล้านครับแถว เอ อาร์ หนึ่ง ครับคือหน้าเวทีสุดเลย สามสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนสี่พันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทครับอู้เพียวสบายไหม
ขอสาม
ตัวจัสตินเหรอ
บันเทิงศิลป์พัฒนศิลป์เนี่ย
อะไรวะ
นี่หมอลำหน้าห้านเฮีย
อ๋อหมอลำหน้าห้างใช่ไหมอ๋อโอเค
ใบละห้าสิบบาท
สามสิบบาทเองเหรอโอ้โหต่างกันกี่เท่าเนี่ยตั๋วสามสิบเจ็ดล้าน ต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ถึงจะซื้อได้ อ๋อต้องมีเงินสามสิบแปดล้านถึงจะซื้อได้ โดยในประเด็นนี้นะครับทางสคบก็บอกมาว่าถือเป็นความพึงพอใจในการซื้อขายของทั้งสองฝ่ายซึ่งสมัยก่อนเราจะเห็นว่ามีการซื้อตั๋วผีฟุตบอลแต่ก็เทียบกันไม่ได้เนื่องจากฟุตบอลมีการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นผู้ดูแลแต่การขายบัตรคอนเสิร์ตนะครับเป็นการขายของบริษัทเอกชนถึงแม้ที่ผ่านมาจะมีการบอกว่าห้ามขายต่อกันแต่คำถามคือจะควบคุมอย่างไรเมื่อมีการขายตั๋วไปแล้วโดยตั๋วคอนเสิร์ตตอนนี้ยังไม่มีกฎหมายควบคุมราคาไม่เหมือนกับลอตเตอรี่เหรอที่กฎหมายคุ้มครองแต่ก็ยังพบการขายเกินกันอยู่ประเด็นนี้มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของทั้งสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งจะตั้งราคาขายสัก ห้าแสน บาทหรือถ้าอีกฝ่ายพอใจซื้อเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะไม่ได้ผิดกฎหมายข้อไหนสิ่งที่ต้องพึงระวังคือเมื่อไหร่ที่มีการแอบอ้างหรือมีการฉ้อโกงกันแล้วขายแล้วไม่มีตั๋วนี่คือสิ่งที่ผิดกฎหมายอาจจะมีโทษปรับหรือจำคุกโดยที่ผ่านมาทางสคบก็เรียกร้องนะครับว่าไม่ควรซื้อตั๋วผีแบบนี้อ่าต่อเนื่องมาเลยจากการซื้อตั๋ว resale หรือว่าตั๋วผีนะครับผมก็มีคนนะครับกลัวจะไม่ได้บัตร กลัวอยากอยากซื้อตั๋วของจัสตินมากๆครับสุดท้ายโดนบล็อกสูญเงินไปเป็นหมื่นครับผมนายสมชายนะครับชื่อสมมุตินะครับอายุสี่สิบเก้าปีนักธุรกิจนำเข้าเครื่องจักรนะครับพานายเอนามสมมุติอายุยี่สิบปีลูกชายเป็นนักศึกษาปีที่สองของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเข้าพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อแจ้งความหลังถูกมิจฉาชีพหลอกขายบัตรคอนเสิร์ตจัสตินบีเบอร์โดยนายสมชายเปิดเผยว่าลูกชายพยายามจองบัตรคอนเสิร์ตจัสตินบีเบอร์ตามที่ผู้ประกาศขายแต่ไม่ได้จึงลองไปหาซื้อผ่าน Twitter ราคาใบละ ห้าพันสองร้อย บาทโดยสั่งซื้อไปสองใบพร้อมโอนเงิน หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทปรากฏว่าคนขายกลับไม่ยอมส่งบัตรมาให้เสร็จโจรครับผมเพราะว่าถูกบล็อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเออแล้วเขาก็มาเปิดใจนะครับว่าเป็นครั้งแรกที่ผมจะซื้อบัตรคอนเสิร์ตผ่านโซเชียลที่ผมเชื่อใจเพราะเขาถ่ายบัตรประชาชนมาให้ผมดูยืนยันตัวเองแถมยังอ้างว่าแม่เขาเป็นห่วงกลัวเราจะไปโกงเขาแต่กลับกลายมาเป็นที่เรากลายเป็นเหยื่อเสียเองนายเอได้กล่าวไว้ก็ประมาณนี้นะครับผมและทางเบื้องต้นนะครับทางเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนนะครับก็ได้รวบรวมข้อมูลจากผู้เสียหายนะครับก็เตรียมดำเนินคดีนะครับผมก็ต้องรอติดตามไปว่า จะเป็นยังไงนะครับแต่บอกเลยว่าเสร็จโจรไปซะแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับและยังอยู่ที่เรื่องราวของจัสตินบีเบอร์ครับผมเราจะไม่ไปที่คอนเสิร์ตแล้วนะครับแต่เราจะมาที่เรื่องราวของที่นี่เลยจัสตินบีเบอร์ได้ X กับ Vespa ครับแววว่าจะขายดีแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดจองนะครับก็คือจัสตินบีเบอร์ครับได้ไป collab กับ Vespa นั่นเองนะครับโดยเขาได้จับเอา Vespa เนี่ยมาออกแบบในสไตล์ของจัสตินบีเบอร์นะครับเป็นการร่วมมือครั้งใหม่ของแบรนด์มอเตอร์ไซค์อย่าง Vespa อย่างเป็นทางการกับศิลปินระดับโลกอย่างจัสตินบีเบอร์โดยโปรเจกต์พิเศษนี้มีชื่อว่า Justin Bieber X Vespa ซึ่งทางบริษัทเลือกนำ Vespa รุ่น Sprint มาทำโปรเจกต์นี้นั่นเองนะครับและยังไม่มีการระบุราคาจำหน่ายตลอดจนเรื่องจำนวนการผลิตออกมาแต่อย่างใดแต่ข้อมูลปัจจุบันนะครับ Justin Bieber X Vespa ก็คือเปิดให้จองแล้วในวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็ยังไม่มีวี่แววนะครับว่าจะเข้ามาที่ไทยเมื่อไหร่นะครับ ก็จะมีตั้งแต่รุ่น ห้าสิบ ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี และ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับผม โดยทั้งนี้นะครับ Sprint ในเวอร์ชั่นของ Justin X กับ Vespa นะครับจะใช้โทนสีขาวแทบทั้งคันก็ว่าได้ ขนาดลายไฟก็ควรเป็นสีแดงสีส้ม ทางจัสตินก็เลือกให้ลายไฟเป็นสีขาว และจะมีเพียงล้อยางเท่านั้นที่เป็นสีดำถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วสีขาวแทบจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถเลยอ่ะจะเป็นยังไงลองไปดูครับ โอ้โห นี่คือ Vespa ที่จัสติน บีเบอร์นะครับได้ทำการออกแบบครับ ซึ่งบอกเลยว่า โคตรอยากได้ครับ อยากได้มากๆนะครับ จนผมเนี่ยโทรไปถามที่ศูนย์เลยนะ ว่า มันจะเข้าเมื่อไหร่อะไรยังไงแต่บอกเลยว่าไม่มีข้อมูลครับ ปกติ Vespa Sprint นะครับจะราคาอยู่ประมาณแสนสามถึงแสนสี่หมื่นบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวที่จัสติน บีเบอร์ออกแบบนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนหรืออาจจะถึงสามแสนนะครับผม อันนี้คือข่าวข่าวที่เขาลือกันมานะครับ ว่าราคาจะสูงถึงขนาดนั้นเลย แค่เป็นลายขาวและเป็นลายที่จัสติน บีเบอร์แบบราคาพุ่งเลยนะครับผม ผมรัก Vespa นี่เป็นคำอธิบายสั้นๆของจัสติน บีเบอร์และการออกแบบดีไซน์ของเขาในครั้งนี้นะครับ โดยเป็นการแสดงถึงตัวตนแนวคิดในด้านศิลปะต่างๆ ผ่านผลงานจัสติน บีเบอร์ X Vespa นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้าตัวเขาก็ได้มีโอกาสขับ Vespa อยู่แล้ว พูดตามตรงคือจัสติน บีเบอร์ชอบขี่ Vespa มาก ขี่มาหลายรุ่นด้วย ขี่ทั้ง Primavera ขี่ทั้งตัว limited ขี่ทุกอย่าง แต่อันนี้จะมีรถเป็นของตัวเองเว้ย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นครับผม
I'm Justin Bieber, and this is my Vespa.
ขนาดตั๋วยัง สามสิบเจ็ด ล้านเลย แล้วถ้า Vespa จะเท่าไหร่ต้องรอติดตามครับ และวันนี้ครับผม ผมมีอะไรที่จะมาเซอร์ไพรส์ทีมงานด้วย เดี๋ยวเราไปดูเลยว่ามันคืออะไร ไป ใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับผม โอ้โห ตื่นเต้นจังเลย กำลังรอเซอร์ไพรส์อยู่นะ รอเซอร์ไพรส์ทีมงานแต่โอ้โห ไม่ใช่ เกือบไปแล้ว อุ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วดื้อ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 นี่คือสิ่งที่ผมจะมาเซอร์ไพรส์ทีมงาน เดี๋ยวผมจะขี่แว้นเข้าไปในโกดังแล้วเขาจะรู้สึกยังไงกัน ดูจัสติน บีเบอร์ใช่ไหมดู Vespa ของจัสติน บีเบอร์จนอยากได้ครับ ก็เลยสั่งตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะ เป็นตัว Limited Edition ครับ Vespa ฉลองครบรอบ สิบ ปีครับ ตัวนี้มีเพียง หนึ่งพันสิบ คันเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็น Sprint นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ten year anniversary นะครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.
มีเพียง หนึ่งพันสิบ คันเท่านั้นในโลกเลยนะมันทำแค่ที่ประเทศไทยเท่านั้นเมืองนอกไม่มีด้วยมีแค่ที่ประเทศไทยนะครับแล้วพี่ก็สั่งมานะครับเพราะพี่อยากได้ Vespa เหมือนจัสตินบีเบอร์เพราะว่าของจัสตินบีเบอร์นั้นแพงมากแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจะมาขายอะไรเมื่อไหร่ก็เลยสั่งตอนนี้มาขับก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโกดังกันเลย
พี่ครับตรงนี้หน่อยรถดูหน่อย
เสียงดังมันเสียงดัง
ดีนะกูเปลี่ยนขวดมาแล้ว
อ้าว เฮ้ยทำอะไร ทำอะไร
นี่ Vespa เขา X กับ เฮ้ยมันจะพุ่ง
ไอ้เท่
ผมเห็นจัสตินบีเบอร์เขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรก่อนทำอะไรก่อนเฮ้ย
จะลองรถใหม่
จัสตินบีเบอร์อะไร
จะลองรถใหม่
จัสตินบีเบอร์เขาออกรถเอาเกียร์เฮ้ย
จะลองรถใหม่
เอาดิดิ แกบ้าอีกแล้วแกบ้าจะลองรถไป
อันนี้อันนี้กี่บาทครับยับ
แสนห้า
เป็นห้าเลยเหรอ
แสนห้าเหรอ
ใช่ เออเนี่ยลองขี่ดูจริงคันนี้
จริงเหรอ แสนห้าเหรอ
คันนี้แสนห้า
บ้า
จริงอันนี้ limited edition
จริงๆครับ มันจะดีขนาดนั้นเหรอ
เอาลองขี่ดู พี่คุณรู้ไหมว่าจัสตินบีเบอร์เขา X กับ Vespa ด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่แต่คุณอยากได้รุ่นที่เป็นจัสตินบีเบอร์ออกแบบใช่ไหม
เออมันก็แข็งแรงดีนะ
ใช
จากข้างนอกมันดูแบบดองแดงแบบดองแดงกับแบบอะไรก็ไม่รู้
่ ใช่ ใช่แต่เครื่องอะไรมันดีหมด
อันนี้ซื้อเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ้าว ได้ได้ได้
เหมือนจัสตินบีเบอร์เลยอ่ะ
อ่าสลับสลับสลับ
เนี่ย บิดอย่างเดียว
เดี๋ยวผมขอขับนิดหนึ่งนะผมอยากขับ
ใช่
มันนิ่มมันนิ่มมันนิ่ม ใช่แต่สมราคาสมราคารถเขาใช่ใครที่เป็นโปรจัดรถเวสป้านะก็ติดต่อผมมาได้นะผมอยากได้เงินดาว
ใช่ใช่ เออ
ไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ ไม่มีใครสนใจลูกเลย
ทำงานเขาใส่หูฟังเขาไม่ได้ยิน
อ๋อ
ใช่หนูต้องขี่ชนประตูเข้าไปเขาถึงจะสนใจ
ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
อุ้ยแต่สวยสวยมากเลยค่ะ
อืม เออติดนะ
พี่ชาลองขับให้ดูหน่อยพี่ชา
อ้าว
เอ๊
ไอ้ว่าขึ้น
จะตกปะเนี่ย
ไม่ตก เหยียบเหยียบสีดำ
เกือบชน เกือบชนแล้ว
เกือบชนเลย
เกือบชนนี่เลย
ใจหายวับ
เออคิดว่าจะพาเอวาเข้ากำแพงมาแล้ว
ห่วงพี่เหรอ
โอเอวา
เอวาสำคัญกว่าเยอะตอนนี้
เอวาสำคัญกว่า
พี่จะชนเหรอ
ไปดูพี่ชาร์ปดิอย่างเท่อะเหมือนอยู่ฝรั่งเศสอิตาลีอะ
Vespa คืออิตาลี อย่าลืมมาติดตามช่องน้องของเอวาด้วย ช่องน้องของเอวาด้วย ช่องของน้องเอวาด้วยซันโฟ เอวา
เป๊ะมาก
<laughs> พี่พูดไม่เคยถูกเลยนะ ชื่อช่องหนูน่ะ
ต้องเปลี่ยนชื่อแล้วมีแต่คนผมมันยาก
เออ
Social What เอ๊
ใช่ ซันโฟว่าอะไรเงี้ยซันโฟเอวาโอ้โหยากมาก
ใช่หนูต้องเปลี่ยนชื่อยากจริง
โอเค อย่าลืมติดตามช่องน้องด้วยครับผมไป
ไม่สนใจเลยอ่ะเซ็ง
เขาทำงานกันอยู่ ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องกันต่อ อ่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ และการเซอร์ไพรส์ทีมงานนะ ชอบใจคลิปแบบนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย แล้วพบกันใหม่กับ Social What นะครับ วันนี้ลาไปแล้วขอขี่รถเล่นก่อน บ๊ายบาย.